มาแป๊บเดียวแล้วก็ปิดใจคุยเลย
คือเราก็อยากให้ความสำคัญเนาะกับคนที่เราคุยอยู่
โอ
ลมอยู่หั้นแหละ
้ อาๆ
โดย เราก็อยากให้ความสำคัญเพิ่นเนาะ แล้วก็เบิ่งใจเพิ่นก่อน
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแม่นบ่ อันมั่นใจบ่อิหยัง เราก็เบิ่งกันก่อนลมกันก่อนเนาะ
อืม
ก็ยังบ่ให้คำตอบว่ามีแล้วบ่
โดย สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็เดินทางมาหาเอื้อยวาดหรือว่าสาววาดอ่ะสาวศรีสวัสดิ์อะไรเนาะทุกคนเนาะโดย <laughs> ก็ซึ่งว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดที่ว่าเปิดใจเนาะเปิดใจนี่ก็ยังบ่ทันฮอดหนึ่งอาทิตย์ซ้ำทุกคนเลยแต่มามื้อนี้เนาะทางสาวบุนเปี่ยงก็ได้อ่ามาตามคำเรียกร้องต้องการของ เอฟ ซี ของสาวบุนเปี่ยงนี่แหละเนาะที่ว่าเพิ่นก็อ่า ฝากคำถามมาหรือว่าสงสัยอะไรเนาะพอเพิ่นก็เห็นคลิปของเพิ่นน่ะคลิปของอ่ะเอื้อยหวานเนาะลงในช่องโซไลที่ว่าปิดใจไปอ่ะทางสาวบุนเปี่ยงก็ยังบ่ทันฮู้เลยก็ยังงงอยู่ว่าอ่ะคือปิดใจไว้แท้แล้วก็เป็นเป็นความความเป็นไปเป็นมานะเป็นไปเป็นมาแนวใดคือว่าปิดใจไว้แท้ได้คนคุยแล้วบ่หรือว่าปิดใจย้อนแบบว่าสาเหตุอื่นเนาะอันนี้สาวบุนเปี่ยงก็สิมาถามเพิ่นมื้อนี้แหละทุกคนเลยก็สิฮู้กันมื้อนี้แหละเนาะป้าก็ลมแน่ทุกคนเลยผูกผมกะ ลมแท้ลมมาเนาะทุกคนมื้อนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงเด้อทุกคนเด้อ ก็รักษาสุขภาพแน่เนาะอ่ะ ก่อนอื่นเนาะก่อนที่สิเข้าไปโอบไปลมเข้าไปสอบถามกับเอื้อย อ่ะสีสวัสดิ์เนาะทางสาวเปียงก็อยากฝากนิดนึงทุกคนเลยอ่ะฝากสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าเป็น เอฟ ซี ของสาวเปียงอาลีแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะบางคนก็คือเข้ามาเว้านู่นนี่นั่นแต่ก็บ่ได้ติดตามสาวเปียงหรอกเนาะ มื้อนั้นก็คือมีคนมาคู่สาวบุนเปี่ยงสาวบุนเปี่ยงก็เสียเซลล์ไปหลายเติบเนาะ ก็ตกอกตกใจอยู่เพราะว่าทางสาวบุนเปี่ยงก็บ่เคยมีไผมาคู่แบบนั้นเนาะ ตัวเองนี่ก็ยังงงอยู่ว่าอ่ะไปหลอกไปลวงเขาแบบใดนะไปต้มตัวเขาแบบใดเนาะก็มี เอฟ ซี อ่ะเพิ่นก็คอมเมนต์มาหรือว่า อ่าว่าประมาณว่า อ่าเจ้าหลอกลวงบ่ อันนั้นก็เกิดย้อนแบบว่า เกิดย้อนแบบว่า เพิ่นว่าเฮาหลอกลวงแบบใดอันนี้ทางสาวเปียงก็ยังบ่ทันฮู้เด้อทุกคนเลย อัดคลิปเสียงเนาะไปถามเพิ่นหลายอันอยู่แต่เพิ่นบ่ตอบเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวเจอกันว่ะอยากเป็นประเด็นกับคนไทยเดี๋ยวเจอกันเพิ่นว่าประมาณนี้เนาะอันนี้สาวเปียงก็บอกเลยว่า สาวเปียงนี่ค่ะบ่มีสิทธิ์ไปบังคับไผเนาะก็คือเพิ่นเปิดใจนี้เพิ่นก็เปิดใจหาคู่หาครองอาลีเนาะทุกคนเนาะ และสังและทางสาวบุญเปียงนี่ก็ทำทำได้แค่เป็นสื่อหรือว่าเป็นสะพานหักไห้ระหว่างสองคนระหว่างสองฝ่ายให้เขาเจ้าได้สื่อสารหรือว่าคุยกันเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ทักมาเอาเฟซเอาไลน์เนาะทางเฮานี่ก็ทำได้แค่ อ่ะ เอาเฟซให้เอา LINE ให้เนาะ แต่ว่าเพิ่นสิตอบไวตอบช้าอันนี้ทางสาวเปียงก็บ่รู้เด้อทุกคนเลย ถ้าว่าเพิ่นมีเรื่องแบบว่า สิว่าเรื่องแบบสำคัญเนาะต้องการรีบด่วนต้องการแบบว่าเว้ากับเพิ่นอ่ะแบบเร่งด่วนเนาะทางสาวเปียงก็โอ้ก็ได้ก็เต็มใจที่แบบว่าสิแนะนำเพิ่มเติมให้ก็คือว่าเออแนะนำทางฝ่ายหญิงว่า อ่าให้ตอบทางอ้ายนี่ไว้นี่เด้อเพิ่นมีนั่นนั่นนี่เว้านำแบบว่า แบบรีบรูปรีบด่วนหั้นนะ คันถ้าว่าทักมาแล้วสิให้สาวเปียงบอกทุกคนเลยนี่สาวเปียงก็คือสิบ่มีเวลานะทุกคนเลยก็อยากให้เข้าใจนำกันเนาะทางเฮานี่ก็ทำได้แค่เป็นสื่อให้อ่าให้ อ่าเขาได้แชตนำกันหั้นนะเรื่องที่ว่าเขาสิมักบ่มักแล้วก็สิตั๋วต้มนี่ทางสาวเปียงบ่ได้รับรู้หยังนำได้ทุกคนเลยอ่ะโอเคอยากให้เข้าใจนำกันเนาะ เพราะว่าสาวเปียงก็ มื้อนั้นน่ะตกใจไปหลายเติบเลยทุกคนเลย โอ้ยตายแล้วอะสิได้ปิดช่องไปเลยบ่บาดนี้วะ ก็ยังงงอยู่ว่าไปเฮ็ดหยังผิดมาแล้วบาดนี้ก็คิดค้นมา ก็ยังงงอยู่ดีว่าไปเฮ็ดผิดแบบใดหรือว่าเราเฮ็ดแบบนี้มันผิดบ่เฮ็ดช่องแบบว่าหาคู่ให้คนมันผิดบ่เนาะทางสาวเปียงก็เฮ็ดอ่าไปได้ทุกสายเนาะบ่ไปบ่ว่าสิเป็นสายบุญหรือว่าสายหาคู่เนาะไปได้เบิดทุกสายทุกคนเลยฮะก็มีแต่อยากให้เข้าใจนำกันนั่นแหละสาวเปียงเป็นสื่อให้ซื่อๆทุกคนเลยบ่มีสิทธิ์บังคับทางใดอ่าให้มาฮักกับไผอันนี้สาวเปียงบ่มีสิทธิ์เด้อทุกคนเด้อโดย อ่าโอเคบ่เว้าหลายเนาะทุกคน เข้าไปโอ้ไปลมกับเอื้อยศรีสวัสดิ์กันเลยเนาะ
สบายด
สีบายด
สบายดีี
สวัสดีอ่าสาวว่า
โดย
<laughs> โดยมื้อนี้ไปไสมาคือแต่งตัวงามแท้
มื้อนี้ไปวัดมา
โดย
อืม
โดย
อืม
ไปขอพรให้ได้เจอเนื้อคู่ไวๆบ่หรือว่าเจอแล้วอัน
ไปล้างสิ่งบ่ดีออกจากชีวิต
โอ
โดย
โด้ย
<laughs> จ้ะ
ไปล้างห้องน้ำวัด ไปทำบุญ
โดย
โดย
อ๋อ
โดย
อืม
อืมๆอันนั้นคือแบบว่าการล้างสิ่งบ่ดีออก
โดย
คือไปล้างห้องน้ำวัดห้องน้ำอยู่วัด
โดย
โดย
อา
วัดเหี่ยวเหี่ยเนาะแบบนี้
อะ
แม่น
อนามัยเดินวัด <laughs> โดย
โดย แม่น
โดยโดย แต่ไปแต่เช้าหากะมาฮอดแม่นบ่
โดย แม่นแล้ว
โดย ถ้าทางสาวเปียงเนาะกับทีมงานมามื้อนี้ว่าซั่นซะเนาะก็ได้เห็นทางเอื้อยวาดเพิ่นก็ออกนำส่งอ่าสาวไลเนาะ
โดย
ก็ว่าปิดใจว่ะ
โดย
ปิดใจแท้บ่หรือว่าแนวใด
ปิดใจนี่คือบ่แม่นว่าปิดใจได้แฟนหรือว่าได้คนแบบหนุ่มแบบมัดใจเราเนาะ
โดย
โดย
คือเราปิดใจนี่คือเราปิดใจพิจารณาก่อน
โอ
โดย
้
โดย ปิดใจแบบศึกษาก่อน
โดย
โดย
<chuckles>
อืม
เป็นจั่งใดอันเจ้านี่มาไวไปไวเด้อเจ้านี่ มาแป๊บเดียวแล้วก็ปิดใจคุยเลย
คือเราก็อยากให้ความสำคัญเนาะกับคนที่เราคุยอยู่
โอ
ลมอยู่หั้นแหละ
้ อาๆ
โดย เราก็อยากให้ความสำคัญเพิ่นเนาะ แล้วก็เบิ่งใจเพิ่นก่อน
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแม่นบ่ อั่น มั่นใจบ่อิหยัง เราก็เบิ่งกันก่อน
อืม
ลมกันก่อนเนาะ ก็ยังบ่ให้คำตอบว่ามีแล้วบ่หรือจั่งใด
โดย อืมอืมๆสำหรับคนที่ชัดเจนแล้วนี่ยังบ่ทันมีเนาะแต่ว่าปิดใจคุยกันก่อนเบิ่งใจกันก่อน
โดย โดย
มันจั่งสิได้พัฒนาแบบ
แม่น
ไวกว่าเก่าเดะเนาะ
สิแบบว่าเป็นอ้ายเป็นน้องหรือสิเป็นจั่งใดก็ยังบ่ทันรู้เนาะ
อืม
อันนี้ก็
โดย
ศึกษาอยู่หั้นแหละ
อืมอืมๆก็หนุ่มที่เราคุยนำน่ะเพิ่นแบบว่าอยู่บ้านเรานี่บ่หรือว่าอยู่ต่างประเทศ
อืม ต่างประเทศก็มีอยู่เดะ แต่ว่าเป็นคนแบบบ้านเราเนาะ
โอ
แต่ว่าเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นก็ทักมาเล่นมานั่นนำ
้ อือๆ
มาเล่นนำอยู่ อืม เพิ่นก็ถามข่าวถามคราวเป็นปกติ
โดย
อืม
อืม
เป็นอะไรเนาะสาววาดเพิ่นสิอ่าเป็นสาวคนแรกบ่ที่ว่ากู้หน้าให้สาวลาวเนาะหรือว่าจั่งใดทุกคนเอ้ยรอลุ้นไปนำกันหากทางตอนนี้นะที่แน่ๆนี่แม่นเพิ่นปิดแล้วทุกคนเอ้ยทางเราก็
อืม
โดย
ยินดีนำและก็สนับสนุนเนาะที่ว่าเพิ่นอยากปิดใจเบิ่งใจกัน
โดย
โดย
อ่ะถ้าสิเปิดไปเรื่อยๆก็ย้านบ่พ้อคนนั้นเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นก็สิบ่มั่นใจเรา
ก็เลยปิดก่อนเนาะ
แม่นโดย
ประมาณนี้บ่
โดย ประมาณนั้น เราก็ให้ความสำคัญเนาะ
โดย
กับเพิ่น เราก็บ่ได้ลมหลายคน
อืมอือๆ
พอลมแต่เพิ่น
<coughs> ขอคนที่แบบว่าเขาก็มั่นใจเนาะ
โดย
ขอคนที่เขาพร้อมอีหลีหั้นน่ะเข้ามา จั่งมาลมเรานะ เราก็บางคนเขาก็อยากเป็นหมู่เป็นเพื่อนเราก็มี
อืม
มีหลายเนาะ
โดย
บางคนเราก็บ่ได้รับ เพราะเป็นหยัง บางคนก็บ่เห็นรูปคนเนาะ จักอั่น
โดย
บ่เห็นรูปโปรไฟล์คน จักเป็นอิหยังเนาะ จักเราเว้ากับกระตุ้นกระตาไปเนาะ
โดย
เราก็บ่รู้ว่ามีตัวตนหรือบ่เนาะบางคน
บางคนไม่เอาหูขึ้นบ่เอ่ย
แม่น บางคนก็เห็นหน้าก็บ่เห็น
โดย
จักเราเว้านำผู้ใดก็บ่รู้เนาะ เราก็บ่มั่นใจคือกัน
โดย
คันเห็นรูปเห็นหยังยังว่าตีความหมายออกเนาะ
โดย โดย
อืมแต่ว่าปัจจุบันนี้ใน Facebook นี่แม่นยังรับบ่ทันเบิดแม่นบ่
ในเฟซยัง ยังบ่หมด โดย ยัง ยังมีคนมาขอเป็นหมู่อยู่
อื ม
ใน LINE ก็บางคนก็อาจจะยังบ่ได้ได้ตอบเพิ่นน่ะเนาะ
อื
บางคนเขาก็ขอเป็นหมู่หั้นแหละส่วนหลาย
ม
เพิ่นสิ
โดย
ส่วนหลายเพิ่นสิขอเป็นหมู่เรา มาสิมาเล่นมาเที่ยวบ้านอิหยังแบบนี้ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ อั่น เจตนาสิมาคบเราหั้นน่ะ
โดย
อืม
เจตนาเพิ่นคืออยากแบบมาเป็นหมู่หลายกว่าส่วนหลายน่ะเนาะ
โดย
อืม
โดย
ก็คือทางช่องของสาวเปียงเนาะก็ได้ทำการส่งให้เพิ่นก็หลายอยู่หากทันได้ตอบเบิดแม่นบ่
โดย ก็ สามสี่คนนี่แหละที่ได้ตอบไป โดย
อืมอืม บางคนก็ให้สาวบุญเปียงเนาะ
อืม
ว่าเอาเฟซให้เอา LINE ให้นี่เฟซปลอม LINE ปลอมว่ะ
โดย บ่ดอก
ทักไปก็บ่ตอบก็มาให้สาวบุญเปียง
อือฮึ
ก็
<laughs> ขี้ตั๋วหลอกลวงนู่นนี่นั่นว่ะ
ให้บอกเพิ่นว่าโทรศัพท์เราบ่ดี บางทีเรารับแล้วมันก็ มันก็ยังคือบ่รับนี่แหละ
เออเออเออ
โดย
นั่นแหละเนาะอันนี้ก็จักเฮาสิว่าได้ใดเฮาก็เป็นอ่ะสื่อกลางให้ซื่อๆหั้นนะเฮาก็บ่มีสิทธิ์บังคับทางเอื้อยเพิ่นว่าเออเจ้าตอบแหน่เด้อตอบไวๆนู่นนี่นั่นเนาะทักปึ๊บแล้วต้องตอบปั๊บเพิ่นก็มีเวียกมีงานของเพิ่นทุกคนเอ้ย
โดย โดย แม่นแม่น
อ่ะก็ต้องรอหั้นแหละ
บางคนว่า อ้าว บ่ได้เฮ็ดเวียกทำงานก็คือแบบบ่ว่างจั่งซี้นะ
โดย
แม่นแม่น
คือบ่ตอบบ่ บางคนก็มื้อหนึ่งก็แปดเวลาเนาะโทรหาเรา สิบเวลาก็มี
แบบ <chuckles> แม่นบ่
โดย ก็จักสิเอาเวลาใดกินข้าวบางทีน่ะ บางทีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็
เนาะ
แบบว่าเพิ่นย้านมีทันเนาะ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
แบบว่าเพิ่นย้านมีทันอะนะ <chuckles>
แม่น โดย เวลานอนเราก็นอนเป็นเวลาเนาะ เราคนบ้านนอกเราก็นอนเป็นเวลาตื่น
ก็มีแม่นจะนอนแปดชั่วโมง <chuckles>
โดย ตื่นก็บ่ได้เช้าปานใดก็สายอยู่ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหั้นแหละเฮ็ดอยู่ในเรือนครัวเนาะ
เพื่อแล้วเนาะ
อยู่ในเรือนเรานี่แหละกับพี่ซอยพี่ซอยน้อง เบิ่งพี่เบิ่งน้องหั้นแหละค่ะ
บางทีก็ว่าอ้าว่า
อืม
โดย
ผู้สาวคนนี้คือว่าขี้คุยแท้ทักไปก็มีตอบแบบข้าวแกก็เนาะเพิ่นก็ยังเฮ็ดเวเฮือเวสาร
แม่น แม่น เวียกเรือนเวียกชานคือเจ้าเว้านั่นแหละ
เฮาก็บ่รู้จักแหล้วเฮาเป็นผู้เอาเฮือก็มันผู้ว่างเนาะ
เสื้อก็ เครื่องก็สี่มื้อแล้วยังบ่ได้ซัก
ต้องหาเวลาเนาะ
บ่มีเวลา
แม่นคุยแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ บางทีก็ข้าวน้ำซ้ำปลาเราก็
โอ้
บ่ได้หุงจั่งซี้นะ เราก็
เนาะ
ขอเวลา อั่น เฮ็ดการเรือนการบ้านก่อนโดย
อื
ก็มีเวลาตอบอยู่
ม
โดย
โดยก็บ่แม่นว่าเราบ่มีอาชีพเฮ็ดก็เราก็บ่แม่นว่าสิว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงหั้นนะ
แม่น โดยโดย
เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องได้เฮ็ดเฮ็ดหยังหั้นแหละเนาะ
แม่น เฮ็ดในบ้านในเรือนนี่แหละ เบิ่งน้องเบิ่งพี่เนาะ บางทีก็
เนาะเบิ่งร้านเนาะ
แม่น
บ่แม่นเราจะว่างตลอดเนาะ <chuckles>
โดย บางทีก็โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือตลอดเนาะ ชาร์จแบตยังบ่อิหยัง เราก็เฮ็ดเวียกเรือนเวียกชานนั่นแหละ บ่ค่อยมีเวลาตอบเพิ่น
บางคนก็แชตมาหาทางเฮาว่าโทรศัพท์ก็มักหน้าจอค้างเนาะก็มันก็ค้างอีหลีเนาะบ่แม่น
โดย บางทีก็
ข้าง
ว่า
ข้างอหลีแม่นบ่
อันที่ว่าบางคนก็อยากลมกับเราเนาะ สามมื้อ
โดย
โดย
แล้วสี่มื้อแล้ว พอเราบอกว่า อั่น เน็ตเราหมดเนาะ เพิ่นก็บ่เข้าใจ
อา
จั่งซั้นจั่งซี้นะ
ก็ว่าเราหลอก
แต่ โดยแล้วบัดนี้แหละ เราบอกว่า คันอ้ายสิลมต่อหั้น ให้ ให้เราเติมเน็ตก่อนเด้อ
อืม
เพิ่นก็เงียบไปเลย แบบว่าเพิ่นก็บอกว่าเราช่วยเหลือบ่ได้เด้อจั่งซี้นะ
อืม
แบบ แบบคล้ายคล้ายกับแบบว่า
เน็ตเบิดก็เมียเบิด <chuckles> โดยเน็ตเบิดก็เมียเบิด
โดย บ่ให้มันเบิดบ่เข้าใจเนาะบางที
เนาะโดยเน็ตเบิดก็
โดย
ต้องเติมแล้วก็ต้องได้แชตเนาะ
เวลาโทรอั่น เวลาโทรเปิดกล้องหรือว่าโทรนี่มันจะเปลืองกว่าพิมพ์เอาเนาะ
แม่น
บ้านเราน่ะเนาะ
อืม
สิบพันก็ได้แต่สองมื้อหนึ่ง
แม่น แม่น โดย
เน็ตหมดก็ขอเวลาไปเติมเน็ตก่อนเด้อ <chuckles>
แม่น ก็ขอเวลาไปเติมเน็ตก่อนเด้ออ้ายเอ้ย
ทางเพิ่นก็เว้ามาแล้วช่วยบ่ได้เด้อว่ะ
ว่ามา
แม่น เพิ่นก็ว่าอ้ายก็ยังบ่มีเนาะ
เงียบไปเลย
เพิ่นก็บอกซี้แหละ
อืม
ส่วนหลายคนที่ทักมาหาเรานี่บ่มีผู้ใดพร้อมนะ
แม่น <chuckles>
อื
อันนี้เราก็บอกเลยบางคนเขาก็บ่ได้เบิ่ง YouTube ให้มันจบเนาะว่าชีวิตอันเรามันเป็นจั่งใด
โดยแม่น
บางคนก็โทรมาถามเอ่อสูงเท่าใดเกิดวันใด เจ้าอยู่ไสคือจั่งซี้เนาะเขาแสดงว่าเขาบ่ได้ติดตามเรามาทาง
โดย
YouTube
แม่น
โดย อันอยากให้เบิ่งใน YouTube ให้มันจบก่อนเด้อผู้บ่าวทางพู้นแล้วจั่ง
หาลิ
มาทักมาหาน้องเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ก็คือแบบว่ายังบ่ได้เบิ่งยังเห็นรูปบางคนก็เห็นรูปซื่อๆนะแล้วก็
แม่น <coughs> แม่นอยากคุยนำเราแต่ส่วนหลายนี่สิเป็นคนที่แบบบ่รู้จักเราหั้นน่ะสิทักมานี่
อ่าอยากคุยนำเราหั้นน่ะเนาะ
อืม
บ่รู้จักเราแล้วก็ทักมาถามชื่อถามเสียง แต่แต่เวลาเราบอกว่าเจ้าติดตามข้อยทางใดก็ทาง YouTube เออถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเจ้าติดตามเราทาง
อืม
YouTube เนี่ยเจ้าน่าสิรู้เนาะว่า
โดย
เราแบบใดเนาะเราเป็นแบบใดหั้นนะโดย
โดย
แม่นนั่นแหละเนาะคือนำนำช่องเนาะที่ว่าเราได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นก็เว้าไปแบบว่าค่อนข้างว่าละเอียดแรงเนาะ
แม่นละเอียดทุกอย่างเราพร้อมมันเราเนี่ยต้องการคนที่พร้อมทุกอย่างเนาะ
อ่ะ
โดย
โดย
พร้อมบ่แม่นว่าสิรวยใด
อืม
คือคนที่แบบพร้อมนี่ก็คือแบบพร้อมแบบพร้อมที่จะดูแลเราอะเนาะ
อ
โดย
อืมเวลาเราขาดเหลืออิหยังหรือว่าเราสิหาอั่นไปหาหมงหาหมอเนาะเวลาเจ็บเป็นนี่นะเราพร้อม
ืม
โดย
พร้อมนี่คือแบบพร้อมคนดูแล
โดย
บ่แม่นสิดูแลแต่เอ่อแบบดูแลแบบมีแต่มีแต่บอกให้สู้ๆเด้อจั่งซี้หั้นนะเราก็คือ
พร้อม อืม
คืออยากให้เข้าใจแบบนั้นแหละอยากให้มีคนที่พร้อมอีหลีเนาะบ่จำเป็นว่าเอออยากได้แต่คนมีเงินบ่คนรวยบ่บ่เกี่ยวเด้อ
โดย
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 คำว่าพร้อมนี่เนาะแบบใดก็เพิ่นน่าจะรู้เนาะว่าผู้ใดสิพร้อมมีครอบครัวหั้นแหละ
โดยเพิ่นก็น่าสิเข้าใจเนาะก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างหั้นแหละถ้าว่าเป็นครอบครัวกันหั้นน่ะ
อืม แม่น แม่น โดย
อาแต่บางคนก็คือเพิ่นบ่สบายบ่สมมุติเนาะ
โดย
แม่น
บ่สบายก็คือว่าสู้ๆเด้อนั่นนี่
บ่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 ถามว่าเป็นจั่งใดกินจั่งใดอยู่จั่งใดบ่มีผู้ใดถามหั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
มันก็เลยแบบคนสิเรานี่คนสิมาคบเรานี่ต้องการอิหยังเนาะเราก็บ่เข้าใจเพิ่นเนาะเพิ่น
เออ
โดย
ต้องการสิเป็นหมู่เราบ่
หรือเป็น
อืม
อ้ายหักหรือน้องหักเนาะ
แม่นหรือว่าสิมาดูแลเราบ่จั่งซี้เนาะแม่น
ก็คำว่าอันครอบครัวนี่มันก็ต้องถ้าจะใช้ชีวิตคู่นำกันเนาะมันเพิ่นก็ต้องได้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น แม่น แม่นต้องให้คนที่ว่าอยาก
นอกอ่ะ
คบกับเราอีหลีก็ได้แบบว่า
แม่น
มันบ่ได้เกี่ยวว่าสิรวยสิมีเป็นปูเป็นป๋าดอก
อื
คนเราก็มีต้นทุนเราก็สู้ไปนำกันหั้นแหละ
ม อืมอืม
โดย
แต่ว่าเรื่องอันเฮ็ดหยังการบ้านการเรือนนี่แม่นเพิ่นการเรือนเนาะเพิ่นเฮ็ดได้เบิดทางนี้อะนะ
แม่นก็เฮ็ดได้
แต่ว่าหาเงินหาคำนี่ก็ยกให้เป็นอ่าฝ่ายชายหาประมาณ
แม่น
โดย
นี้นะ
แม่น
ก็ช่วยกัน
คือแบบคือเราบอกว่าช่วงนี้คือเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ
โดย
คือเราตกงานคือเราบ่มีรายได้น่ะ
โดย
โดย
คือเราอยู่ตัวคนเดียวเนาะ
อืม
แม่น
เราสิไปขอไผเนาะจั่งซี้น่ะ
มันก็ไม่ได้เนาะ
นั่นแหละ แต่ให้เพิ่นเข้าใจหั้นแหละ
โดย
บางคนบ่เข้าใจนะ
โดย
โดย คันคนที่มาดูแลเราอีหลีเพิ่นน่าจะเข้าใจแหละว่าเออเป็นจั่งใด
แม่น
บางที่นี่เว้าไปก็อาจจะมีเนาะคนที่บ่เชื่อ
แม่นบ่เชื่อดอก
ร้อยทั้งร้อยก็ได้อยู่คนหนึงเนาะที่เจอ
อืมเพิ่นก็บ่เชื่อดอก
เว้าว่าเราบ่มีนู่นนี่นั่นก็อ้าวเรือนหลังบักใหญ่ว่ะ
อืมแม่น
แต่แต่เหินหลังใหญ่ก็เพราะว่าเราขายเบิดเราไปหาเอ็ดเวเนาะเราต้องได้โฮมแล้วก็ทุ่มเทเชื่อเหินเนาะคันเรามีเอ็ดเหินเราเพิ่นบ่ได้วางอยู่
อืม แม่น แสดงว่าเพิ่นยังบ่พร้อมมีครอบครัว
แม่น
อืมอือๆ
อืม
เราก็หาเงินมาหลายปีแล้วเราก็ได้เหินหลังหนึงเนาะ
คันคนที่เขารักเขาอยากคบกับเราอีหลีเนาะบ่จำเป็นดอกว่าต้องอืมบ่จำเป็นต้องมีทุกอย่างดอกอะบ่จำเป็นต้องมีทุกอย่างดอกบ่มีจำเป็นต้องมีครบทุกอย่างดอกคันเจ้าพร้อมอีหลีน่ะนะ
ต้องถามเนาะ โดย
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 ก็ส่ำนั้นก็ได้แล้วเนาะ
โดยแม่นเราก็คบกันไปคุยกันไปเดี๋ยวเราก็รักกันเองเนาะคนเรา
อืม โดย
อืม <laughs> แม่น
รักกันเองแหละ แม่นเจ้าทำดีมาข้อยก็แพ้ความดีทุกมื้อนี่
โอ
บ่ได้แพ้หยังแพ้ความดีอย่างเดียว
้ อาๆความรักมันก็ทำอิฐมันก็เกิดจากความดีความหยังหั้นแหละเนาะ
แม่นโดยคันเจ้าเฮ็ดดีกับน้องทำดีกับน้องน้องก็มักอ้ายอย่างเดียวเลยทีนี้
ความมาใส่ใจ <laughs>
<laughs>
ยังอ่ายืนยันคำเดิมบ่เกี่ยวกับอ่ารูปร่างหน้าตาหรือว่าอายุ
อ่าอายุนี่
หรือว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ส่วนมากก็เนาะคันคนที่น้องคุยก็เนาะคนที่คุยไปก็ก็ห้าสิบหกสิบเลยเดะแต่บางคนห้าสิบหกสิบเพิ่นก็คนเรามันแตกต่างความคิดกันเนาะ
อืม โดย
อันห้าสิบหกสิบก็บางคนก็เป็นผู้ใหญ่เนาะแต่บางคนเขาก็อาจจะยังแบบว่ายังอยากเที่ยวอยากหลิ้นอยู่ก็มี
โดย โอ้
โดย
อาๆใหญ่แต่อายุ
<laughs> ใหญ่แต่อายุแต่ก็ช่างเพิ่นเนาะเป็นหยังเพิ่นอาจจะยังบ่พร้อมอาจจะยังจะศึกษาเราอยู่
โดย
โดย
แต่ว่าถ้ามื้อหนึ่งเนาะได้เป็นแฟนเป็นอิหยังกันเรียบร้อยเนี่ยก็คือรับได้แม่นบ่เนาะ
ได้เบิด
เพิ่นเฒ่าเพิ่นหยังนี่หั้นนะ
แม่นคนรักก็บอกอยู่ว่าแพ้ความดีเพิ่น
โอ
โดย
เพิ่นรักเพิ่นแพงเราเพิ่นรักเราเพิ่นเฮ็ดดีกับเราเราก็ถิ้มบ่ได้คือกัน
้ อืมอือๆแม่น <laughs> ก็โอเคเนาะเพิ่นมีแต่ว่าช่วงนี้แม่นให้เพิ่นปิดใจคุยกันก่อน
แม่นปิดใจก่อน
โดย
แต่สำหรับ
ปิดใจศึกษากันก่อนเนาะ
สำหรับคนใดที่เข้ามาฮะ
ปิดใจศึกษา ก่อน
อืมอืมๆแต่สำหรับคนใดที่สิเข้ามาแบบเป็นในฐานะอื่นนี่ยังคุยได้บ่
โดย เป็น
เป็นอ้ายเป็นน้องนี่ได้บ่ต่างลึงต่างเคย
เป็นอ้ายเป็นน้องก็คุยอยู่นี่แหละ
โดย
ก็หลายคนไดที่คุยเป็นอ้ายเป็นน้อง
โดย
โดยแบบว่าเออมื้อนี้อยากกินหมูกระทะเด้จั่งซี้เนาะเออเดี๋ยวอ้ายโอนให้ซี้นะก็มีอยู่มีคนให้อยู่ให้กินขนมบ่อิหยังบ่นะ
อืม อืม อืม
โดย
เพิ่นให้ในฐานะที่ว่าเป็นน้อง
อืม โอ้
โดย
โดยบ่ได้ว่าฐานะอยากดูแลเราใดแบบเออเป็นน้องให้น้องกินขนมจั่งซี้นะ
โดย
เอ
โดย
โดยมีอยู่
อ
ก็ยังดีเนาะ
โดย <laughs> พอได้เติมบัตร
โดย
<laughs>
อันนั้นสำหรับคุยอยู่ คันมีเขามาใหม่นี่ก็รับอยู่บ่รับคุยอยู่บ่
โดย
หรือว่าแนวใด
มีเขา มีเขามาใหม่เราก็ห้าม มันห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะ เพิ่นอยากคุยกับเรา เราก็เปิดโอกาสให้เพิ่นคุย
โดย
อืม
บ่ถูกใจเพิ่นก็ เพิ่นก็ไปเองแหละ
เอา
โดย
อืมมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะ
เออๆ
แม่น มันก็เพิ่นบ่มักเรา
เอ้ย
เพิ่นก็ไปเองเพิ่นแหละ
โดย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเอื้อยเพิ่นก็ค่อนข้างว่าชัดเจนอยู่เนาะเพิ่นปิดใจตอนนี้หากแต่ยังบ่ทันได้บอกว่าปิดใจกับไผเพราะว่ายังบ่มีคนที่ชัดเจนกับเพิ่น
โดย แม่น เพิ่นให้โอกาส ให้รอเวลาอีกเพิ่นว่า ประมาณบ่เกินหลังปีใหม่ ประมาณหลังปีใหม่นั่นแหละ
โดยโอ้
อืมโอ้
คันว่า
รุ่นรอรุ่นเนาะ
ก็ไวอยู่ได้นี่
ประมาณหลังปีใหม่ คันว่าบ่แม่นเพิ่นก็บ่เป็นหยัง เป็นอ้ายเป็นน้องเนาะ
อืม
โดย
อืมเลาก็บอกอยู่ว่าเป็นอ้ายเป็นน้องก็ได้จั่งซี้เนาะ
อืม
โดย
เราก็เบิ่งเพิ่นนั่นแหละ ให้ก็ให้เกียรติเพิ่นเนาะ
ก็รอเบิ่งเนาะ
โดย
<laughs> ใกล้จะฮอดเลยเด้นี่
อืม ถ้าอันถ้าว่ามีสิว่าแน่เนาะ
จ่อเข้ามาแล้ว
บางคนก็ทักมายินดีนำเดะ
เอา
ทั้งที่เราก็ยังบ่ทันได้มีไผเนาะ
<laughs> แม่นบ่
แม่น โอ๊ย ทัก ทักมายินดีนำเด้อ โอ๊ย อั่น สาวาส อั่น มี อั่น มีคู่รัก มีแฟนแล้ว มีคนจองแล้วอิหยังเนาะ มีก็หลายคน เราก็ยังงงอยู่เนาะ เราก็ยังว่ายังใด ยังบ่มีผู้ใดมัดใจเราได้ แต่ว่าเรามีคนคุยน่ะมีเนาะ คนศึกษาน่ะมี แต่ว่ายังบ่ทันมีแบบ อั่น เพิ่นสิเอาอีหลีเนาะ
โดย
โดย
โดย ถามว่าเรานี่ เรานี่พร้อมเดะล่ะ แต่เพิ่นยังบ่พร้อมเนาะ
อื
โดย
อือ แม่น เพิ่นนั่นยังบ่พร้อม
ม
ท่าแต่เพิ่นพร้อมอย่างเดียว
อืม
โดย
ก็มีอัน เอฟ ซี หรือว่าอ้ายฮักของสาวเปียงเนาะเพิ่นก็ฝากมาถามว่าทางสาวาสนี่อ่ะถ้าว่าเพิ่นสิเอาอีหลีเจ้าสิจริงจังแล้วก็จริงใจกับเพิ่นบ่ถ้าว่าตกลงปลงใจเนาะทางเพิ่นสิโอนเงินมาอ่าสิว่านี่
คืออ่า
ใช้ได้บ่มัดจำแบบสิ <laughs> มันเป็นสิ่งของเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
มันก็ต้องแบบว่าอ่าสิว่าในฝากเงินมาให้เฮาแบบสบายใจอะนะว่าเพิ่นนี่สิชัดเจนกับเฮาประมาณนี้นะ
อืม อืม น้องก็บอกอยู่ว่าน้องมีภาระอิหยังเนาะ
โดย
น้องก็บอกอยู่ว่าน้องบ่ได้ว่า
อืม
เอ้ย เห็นเงินแล้วสิหยุดเลย บ่แม่นได
โอ
โดย
แล้วก็บ่แม่นว่า
้
เอ้อ ได้เงินหลายแล้วพอแล้วกับผู้นี้ บ่
อา
ถ้าว่าเพิ่นสิให้เราส่ำนี้ส่ำนี้ เราก็เบิ่งเพิ่นก่อนเนาะว่าเราสิเอาเพิ่นอีหลีเนาะ
ๆ
โดย
เราต้องเอาคนพร้อมได
อืม
บ่แม่นว่า อื้อ สิเอาแต่เงินเนาะ
โดย
อืมอืมอืม
ก็บ่แม่นว่าเห็นเงินแล้วตาโตเนาะเขาว่าเนาะ เห็นของแล้วตาโตบ่แม่นได
แม่นเลย
โดย
ก็ถ้าเกิดว่าเพิ่นสิคิดชัดเจนอีหลีก็ขอศึกษาเพิ่นเนาะ
เออ โอ้เออเออศึกษาก่อน
อืมจั่งซั้นแหละแม่น บ่แม่นว่าสิเอาเงินมา อั่น ให้เราก่อนแล้วให้เราแบบหยุดไปเลย แล้วเวลาเห็นหน้ากันแท้แท้เพิ่นบ่เอาเพิ่นอีกเนาะ
โน้ยแม่นเลย
ก็สิเกิด เกิดขึ้นอีกแหละสิว่าบ่ได้เด้อ
เวลาอ่าที่ว่าศึกษาดูใจนี่ต้องแบบว่าใช้เวลาโดนบ่
ให้เพิ่นชัดเจนกับเราอีหลีก่อน แล้วก็วาง
โดย
อืม
วางว่า เออ ตกลงกันก่อนว่าเราสิหมั้นจั่งซั้นจั่งซี้น้องโอเคบ่ โอเคบ่ แบบนี้เนาะ
แล้วก็นัดมาเบิ่งโตกัน
โดย
โดยแบบนั้นก็โอเคอยู่
บัดนี้ อ๋อ
โดย
โดยโดยเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ
โดย
โดย
เพียงแต่ว่าไผที่ว่าชัดเจน
แม่นจ้ะ
อ่าแสดงความรักกับเพิ่น
ส่วนหลายก็มีแต่เขาเว้าอะเขาว่าคำเว้าหลายกว่าการกระทำเนาะ
โดย
แม่น
ส่วนมากก็สิฟังคนเว้าหลายกว่า เพิ่นก็ให้ความหวังเราเนาะ
อื ม อืมอืม
ก็ที่คุยๆกันนี่ก็หลายคนให้ความหวังเราคือกันเดะ
เอา
ก็ให้เราท่ามื้อนั้นมื้อนี้เนาะ
<laughs> โดย
เออ ให้เราท่ามื้อนั้นมื้อนี้คือว่าเพิ่นก็ เราก็ท่าได้เนาะ เราก็เบิ่งใจท่าได้
โดย
แต่คันว่าสิให้เราแบบบ่ชัดเจนกับเรา เราก็ท่าบ่ได้เนาะ
แม่นละ
โดย
เพราะว่าเราก็อายุหลายแล้วเนาะ
แม่น อายุหลาย
สิเบิ่งกันโดนก็ <laughs> บ่ได้อะนะค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ทางเราก็ว่าสิมาอัปเดตซื่อๆทุกคนเลยก็
แม่น
อืม
กลายเป็น
อันนี้ก็
อ่ะ
กัน
สิ
คลิปปิดใจเนาะ
ปิดใจนะ
อันนี้ก็สิบ่เว้าหลายได้แต่เว้าหลายกว่าเก่า
โดย
โดยโดย
โดย
ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวจบไว้เท่านี้เนาะถ้าว่ามื้อหน้ามื้อในอ่ะเพิ่นพบฮักแท้อีหยังแล้วก็เราก็สิมาอัปเดตให้อ่าให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้รับรู้นำกันอยู่ดอกทุกคนเลย
โดย
โดยอ่ะสบายดีเด้
สบายด
อ
ี